สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ไปแล้ว สาวอุ้ม สาวอุ้มกับคุณนายนะคะ คุณนายเพื่อนรู้ใจ ไปใส่ต้องได้ไปนำแม่นบ่ต้องมี มีอุ้มก็ต้องมีตัง มีตังก็ต้องมีอุ้มแม่นบ่พอมีหมู่เว้านำทางแม่นบ่อีหล่ะไปคนเดียวมันเหงาเหงามันเหงาต้องมีเพื่อน มามาเออ มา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 ไปหาหมอหมดนี่หมอก็มาทุกเดือนแล้วค่ะ เดือนหนึ่งจะมาครั้งหนึ่ง หมอลงก่อนอย่าเฮากัน ไปเลยฮะจะไปหาหมอ อย่าเฮากันบอกสาวคนงามมื้อนี้น้ำบ่อาบ อาบแล้วแต่เช้าแล้ว อาบดูหลายย่านขี้ไข่หล่อนแม่นบ่ฮะอาบดูหลายย่านขี้ไข่หล่อน ต้องอาบมื้อละเที่ยสองเที่ยก็พอ เดี๋ยวความสวยหายหมดฮะจมมีอย่างเนาะมามารถเพิ่นเร็ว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 
บ้างนะครับ จะมีอุปกรณ์ของช้างแล้วก็อุปกรณ์ที่ของช้างป่า
แดดก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง
ได้ดูนะครับก็ไปชมประวัติศาสตร์ของลุงนั่นเองนะครับก็
แดดร้อนแล้ว
ของลุงได้อยู่ข้างในครับไม่เป็นไรครับลุงครับจำลองช้างสำคัญนะครับก็จะมี
เร็วเร็ว
รูปปั้นนะครับของช้างเรียงรายกันเล็กๆนะฮะโดยรอบนะครับหรือภายในนะครับก็จะบ่งบอกถึง
โอ้พี่บัว
ของช้างต่างๆก็จะมีรูปปั้นช้างตัวใหญ่
นี่พี่บัวมาร้านค้า
ช้างจำลองช้าง
วาวบัวมากกว่าหมู่เลย
วัฒนานะครับก็ดูช้างทุกพันของช้างนะครับมีอยู่ประตูก็เข้าไปดูในส่วนต่างๆเลยนะครับที่ มีจำลองช้างสำคัญนะครับและทุกคนที่เดินทางร่วมบุญ
เมื่อกี้ใช่มิ่งก็ไปแล้วใช่มิ่งมาแล้วไปแล้ว
ส่วนนี้มาก็ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋ว
รถเพิ่นรถเพิ่นแอบแน่
ร้อยบาทนะครับต่อท่านต่อร้อยบาท
ย่างเต็มถนน เดี๋ยวจังค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกเอง <laughs> เกือบ เกือบเริ่มขาดแล้ว ย่างกระสะดุดแล้วเกือบ คุณชายทอง ชายทองน้ำหนา มามามา สร้างเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆ บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่มื้อนี้ โอ้หลายตัวมื้อนี้ อยากอยาก อยากอยากอยาก สร้างหลายสร้างหลาย โอ้เยอะมากเลยหลายรอคิวก่อน โอ้ยตัวหน่อยไปตาหักเถอะ โอ้ยตะปุอยู่ ไปไปไป โอ้ รอคิวรอคิว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ในพันได้ลงซื้อ ไปลงซื้อก่อนจะเข้า จ้าถ่ายที่นั่นล่ะคอยไปลงซื้อ โอ้ นำโชคนะคะอย่างหล่อเลย อุ้มบุญค่ะ ห้าปี นี่ ย่างไปบ่เจ้า เป็นยาถ่ายพยาธินะคะคุณหมอจะให้กินยาถ่ายพยาธิก่อน รอคิวรอคิว ไปไปอยู่ในห้อง ไปไป แดดก็ฮ้อน เรามากับคุณนายนะคะ ผู้บ่าวสั่งง่าก็หลาย อันนี้ก็จะเป็นสร้างแสดงเพิ่น ไปถึงเวลาแสดงแล้ว อันนี้ก็สิมาแสดงคือกันถูแสดงถูต้นไม้เอา ถู เอาผู้ใดเอาตังค์มา อ่ะถูถู รอคิวค่ะ หลายเชือกอยู่ มาก็ต้องไปลงชื่อก่อนนะคะ อันนั้นก็ยูทูบเบอร์เลี้ยวค่ะ ยูทูบเบอร์เลี้ยวกับยูทูบเบอร์อัน ติ๊กต็อก <laughs> นาย นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงตังตังนั่งลงเร็ว บอกตังนั่งลงฮะ จะได้มาโผล่แนวกิน บักนัดใบหนึ่งแซ่บบ่ ถอยถอย คุณชายทองเย็นดีแต่เนาะเย็นสบาย ร่มรื่นมากเลยนะคะต้นไม้กระหลายพี่น้อง อากาศดี ไปเสร็จแล้วนั่นไปหาทองติ มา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  บ่หูอยู่เลยพี่น้องเลย สาวหล่า สาวหล่าคนงาม รอมารอเขาคิว เขาคิว รอก่อนนะคะ ตามบัตรคิวนะคะ ตามบัตรคิวพี่น้องผู้ใดมาก่อนเพิ่นก็สิได้เข้าก่อนผู้ใดมาหลังก็สิได้ ไปหลัง เอาต้นนี้อย่างละกินเป็นอยู่ติ ต้นอะไรล่าง <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ